เอ้า พี่น้อง มาหารากต้นไม้ เอาสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอันเจอเจอกันอีกที่เนาะร้านร้านข้ามผู้ไทยเด้อมื้อนี้น่ะสิพามาอันเอา อันนี้น่ะต้น ต้นมะลิดไหม ถ้าภาษาผู้ไทยน่ะเขาเอิ้นต้นมะลิดไหม แต่ว่าถ้าภาษากลางน่ะเขาเอิ้นว่า ต้น เพกาค่ะ ต้นเพกา ถ้าภาษากลางเขาเรียกว่าต้นเพกา อันนี้ก็เป็นอีกวัตถุดิบหนึ่งเป็นเป็นต้นสมุนไพรได้นี่ มันจะซอยแก้ในเรื่องของลดไข้ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเฮาเฮามาเอาเปอะเพิ่นเนาะเฮามาเอาเปอะเพิ่นอันนี้บ่ได้ไปลักของผู้อื่นได้อยู่เฮือนเจ้าของได้นี่นะอยู่เฮือนเจ้าของ ก็คือว่าหลังจากที่เฮาไปเก็บวัตถุดิบเนาะ วัตถุดิบที่มันครบแล้วนะคะ อันนี้ก็คือว่าอันเดียวอันนี้น้องอุ๋ยสิไลเฮอเบิ่งเนาะอันนี้เป็นเป็นใบเบิร์ดแอร์เนาะค่ะเนาะตัวนี้เป็นใบเบิร์ดแอร์ภาษากลางจักเขาเอิ้นพี่สังเนาะค่ะเนาะเป็นใบเบิร์ดแอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นเปิ้แดงค่ะ เป็นเปิ้แดงเนาะเป็นเปิ้แดงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เป็นเปิกมะม่วงค่ะ เปิกมะม่วงกระสอเนาะเปิกมะม่วงกระสอนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คืออัน ตัวนี้ก็เป็นเปิกแดงค่ะ เป็นเปิกแดงที่เฮาหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวตัวนี้ที่เฮาไปอันทายทำเฮอเบิ่งเมื่อกี้นี้เนาะตัวนี้เป็นเปิเปิมะลิดไหมนะคะเนาะตัวนี้ก็มีอยู่สี่อย่างด้วยกันนะคะเนาะเฮาสิเอาวัตถุดิบทุกอย่างนะมาลงในหม้อแล้วก็เฮาสิไปต้มประมาณสามสิบนาทีเนาะค่ะเนาะหลังจาก เดี๋ยวอันอันนี้น้องอูสิเอาลงลงหม้อเลยเนาะอันนี้เฮาเอาลงหมดเลยเด้อค่ะ อันนี้เป็นใบเบิร์ดแอร์นะคะเฮาเอาใบลงก้อนเนาะเอาใบลงแล้วก็กิ่งก้านมันก็ห้ามทิมเด้อ เอาลงก้อนนะคะเนาะเอาลงก้อนหลังจากนั้นเฮาก็ มาเอาเปิกแดง เอาเปิกอย่างก้อนก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วแต่เฮาถนัดเอาเปิกแดงลงเอาเปิกไม้ทับเนาะเอาเปิกไม้ทับนะคะเนาะแล้วก็ต่อไปกับ เป็นเปิกมะลิดไม้นะคะ เป็นเปิกมะลิดไม้เนาะเฮาก็เอาลงไปเอาลงไปนะคะ อันนี้เป็นเปิกเปิกมะม่วงกระสอนะคะเนาะเปิกมะม่วงกระสอนะคะ อันนี้หลังจากที่เฮาใส่ครบไปแล้วเนาะหลังจากเสียดายเสียดายพี่น้องอย่าไปทิมเด้อเศษนะหมูนี่ก็เสียดาย เอามาทุกมายะเนาะค่ะเนาะโอ้ยกว่าละได้เนาะค่ะเนาะ การก่อหม้อนี่บ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องเด้อวันนี้หลังจากที่เอาเฮาเอาทุกอย่าง ลงในหม้อเมิดปานนี้เนาะเฮาก็สิเอาน้ำเปล่าน้ำเปล่าที่เฮาเตรียมไว้ เฮาก็สิเทลงไปเลยนะคะเนาะเทลงไปเลย นี่เทลงไปในหม้อเด้อค่ะเด้อ เทลงไปจนโทมเนาะค่ะเนาะเอาน้ำเอาน้ำนะพอดีกับของเลยเนาะค่ะเนาะนี่นะคะ อันนี้ก็คือเราเอาทุกอย่างมาผสมกันแล้วอยู่ในหม้อต้มเฮาเนาะหลังจากนั้นเฮาก็สิไปตั้งไฟอ่อนๆเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเฮาก็สิมากรองแยกน้ำแยกกากแยกน้ำแยกกากเสร็จเฮาก็สิมาเอ็ดวิธีขั้นตอนต่อไปคือวิธีการก่อการก่อหม้อคามเป็นการย้อมเย็นเนาะค่ะเนาะ คือว่าเฮาเอ็ดขั้นตอนนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเอาพวกอันสมุนไพรต่างๆเนาะสมุนไพรเอามาตั้งไฟเนาะค่ะเนาะตั้งไฟไว้แบบนี้นะคะเฮาก็ทิ้งไว้จนเขาเดือดเนาะประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิมาแยกแยกกาก เฮาสิมาแยกกากเพิ่นออกแยกกากเพิ่นออกแล้วก็เฮาจะเอาแต่น้ำนะคะเนาะเฮากรองเอาแต่น้ำเนาะค่ะเนาะ เอาอันนี้ก็เฮาเฮาสิตั้งเพิ่นทิ้งทิ่มไว้เลยนะคะเนาะเฮาสิทิ่มเพิ่นไว้เลยแล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็สิมาแยกแยกกากแยกน้ำแล้วก็เฮาสิไปเอ็ดขั้นตอนการก่อหม้อสีครามธรรมชาติต่อไปนะคะเนาะ เอ้าพี่น้องเมื่อกี้นี่ลืม ลืมอีแอนตัวนึงลืมเอาเขาเบิงอันนี้เป็นถังเป็นน้ำด่างเนาะเป็นน้ำด่างก็คือเป็น เป็นวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งที่ใช้ในเรื่องของการก่อหม้อนะคะเนาะอันนี้ก็คือว่าสำหรับของสูตรน้องอุ๋ยก็คือว่าเฮาสิเผาเผาเอาเอาขี้เถ้าเนาะเฮาสิมามักไว้ก่อนมักไว้ประมาณสามคืนมัดว่ามักไว้ประมาณสามคืนแล้วหลังจากนั้นเฮากับสิตาขึ้นมากองเดี๋ยวสิตาเคอเบิงเดี๋ยวสิตาเคอเบิง อ่ะอันนี้คือว่าเฮาผ่านการอันมักเรียบร้อยแล้วสามคืนเนาะเฮากับสิตัก นี่ตักเอาตัวที่เฮาอันนี้แล้วเฮาก็สิเอาขึ้นมาเทในตัวนี้ เฮาก็สิกรองเอาน้ำใสเพิ่นเนาะเฮาก็เทลงไปเนาะค่ะเนาะเฮาสิกรองเอาน้ำใสเพิ่น อืม อันนี้เป็นน้ำด่างเด้อค่ะ น้ำด่างนี่สำคัญเด้อสำคัญมากเลยในการในการก่อหม้อนะคะเนาะ ทางนี้เพื่อละเมิดแล้วเดี๋ยวสิไปเอาทางนี้ให้เบิ่ง เอาเอาทางนี้เอาทางนี้ นี่นะนี่นะคะเนาะเฮาก็สิตัก ตักแล้วเฮาก็สิมาเทเฮาสิมาเทลงลงมุงกองของเฮาที่เฮาเตรียมไว้ อันนี้ก็เป็นเป็นปี๊บเนาะเฮาก็สิเจาะก้นเจาะก้นนะคะน้ำด่างเฮาก็สิย้อยลง นี่เฮาก็สิตัก อันนี้คือ มักไว้ได้แล้วสามคืน เดี๋ยวสักพักเพิ่นก็สิย้อยค่ะ อันนี้เขาก็สิเจาะก้นไว้ได้บ่แม่นว่าเอามากองลงลงอันนี้เลยบ่แม่นนะคะพี่น้องค่ะเฮาก็สิเจาะก้นเจาะก้นปีบไว้แล้วก็เพิ่นน้ำเพิ่นยดลงยดลงเฮาเฮาสิเอาแต่น้ำใสเพิ่นเนาะเฮาสิเอาแต่น้ำใสเพิ่นอันนี้คือเป็นน้ำด่างที่ผ่านการกรองมาแล้วเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นเด้อค่ะเด้อหลังจากนั้นก็คือว่า หลังจากที่เฮาได้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิ มามักต่อเฮาสิมาเป็นการดองเนาะเป็นการดองก็คือตัวนี้เป็นน้ำด่าง น้ำด่างตัวนี้หอมเลยพี่น้อง หอม เพราะว่าอันนี้คือว่าตัวนี้หลังจากที่เฮากรองเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอาน้ำด่างที่ได้นะมาหมักทิ้งไว้ประมาณสามเดือน ก็คือสิมีพวกใบสมุนไพรต่างๆ ก็สิมีต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้แล้วก็ ใบมะม่วงแล้วก็ต้นต้นแก่เนาะค่ะเนาะต้นแก่เฮาก็สิเอามาหมักใส่กันกับน้ำด่างแล้วก็ใส่ปูนแดงลงไป อันนี้น้ำด่างเฮานะคะเนาะถ้าน้ำด่างนะ ที่ดีที่สุดก็คือว่าเวลาเฮาจับแล้วนี่มันสิเป็นลื่นๆอาจจะสิซิมเฮาเบิ่งเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอีหลีสิซิมเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แจดลิ้นมากเลย นะคะ อันนี้คือเป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ได้มีสิ่งใดเจือปนแน่นอนค่ะ เพราะเพราะว่าถ้าถ้ามีตัวอื่นนี่เฮาสิเอามือจับบ่ได้เนาะสิแจ๊ะเบิ่ง เข็ม อันนี้คือต้องจาดแบบนี้เวลาไปก่อหม้อน่ะสีหม้อกำลังงามเนาะค่ะเนาะ อ่ะละ ไปแล้วค่ะ การน้องอุ๋ยกสิพามาพาท่านผู้ชมมาสาธิตการก่อหม้อว่าการก่อหม้ออันย้อมสีครามธรรมชาติของน้องอุ๋ยนี่เป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะคืออันนี้เป็นสูตรโบราณโบราณเลยนะคะเนาะแต่ตอนแรกก็คือว่าเดี๋ยวน้องอุ๋ยสิมาแนะนำวัตถุดิบ วัตถุดิบเพื่อท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะอันนี้เป็นข้ามนะคะ เป็นเนื้อข้ามข้ามเปียก กลิ่นหอมนะคะเด้ออันนี้เป็นข้ามเปียกเนาะค่ะเนาะอันนี้ข้ามเปียกนะคะ แล้วก็ต่อมาต่อมาค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำด่าง เป็นน้ำด่างนะคะ เป็นน้ำด่างเนาะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปก็คือตัวนี้เป็นน้ำต้มสมุนไพร น้ำต้มสมุนไพรนะคะ ที่เราต้มเพื่อเบิ่งเนาะ แล้วก็ตัวต่อมาค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกที่เรากรอง แยกน้ำแยกกากเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างต้องแยกน้ำแยกกากเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเป็นปูนแดง ปูนแดงค่ะ อันนี้เป็นปูนเคี้ยวมากเนาะ ก็คือทุกอย่างก็คือกินได้อันนั้นได้เนาะค่ะเนาะกะบอบอล่อช้าเลยเนาะมันสิเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะกะน้องอุ๋ยกะสิอันเอสเทเบิงเนาะค่ะเนาะขั้นตอนแรกเนาะค่ะเนาะเฮากะสิเอาเนื้อข้าม เนื้อข้ามนี่สองกิโลเด้อค่ะเด้อเนื้อข้ามสองกิโลเนาะมาเทลงในถัง อันนี้ก็คือว่า ปกติแล้วน้องอุ๋ยกะสิไซเป็น ท่อปูนเนาะเป็นทางเป็นเป็นอันหม้อปูนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาย้อมเสื้อผ้าเฮาย้อมหลายเนาะแต่ว่าอันนี้คือเป็นการสาธิตสำหรับ ลูกค้าท่านใดอยากเอาไปลองไปเอสอยู่บ้านอยู่นั่นก็คือแนะนำเป็นถังพลาสติกได้เนาะค่ะเนาะอ่ะต่อมาเลยค่ะ อันนี้เฮากะสิ เอาอันดับแรกเฮาสิเอาเนื้อข้ามลงไปก่อนเทเนื้อข้ามลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้กะอันบ่เป็นอย่างเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาขั้นสุดท้ายแล้วเฮาค่อยอันเอามือปาดลงเนาะค่ะเนาะ อ่ะอันนี้กะ เดี๋ยวเฮาใส่นี้ไปเลยก็ได้ค่ะ เทเอา น้ำด่างเนาะอันนี้เนาะน้ำด่างนะคะเนาะ น้ำด่างนะคะเอาเทลง เฮาก็สิมาปาดเนาะ อันบ่ได้ทิมเด้อค่ะบ่ได้ทิมเนาะทุกอย่างบ่ได้ทิมเสียดายนะคะ อ่ะ เฮาก็สิเทน้ำด่างลงไปเลยนะคะเนาะเทลงไป นี่ แล้วก็เฮาก็ลูบลงค่ะพวกนี้เสียดายเสียดายเนื้อสารเนาะ นี่ นะคะอันนี้ก็คือว่าเทลงไปหมดแล้วเนาะ อ่ะตัวต่อมานะคะตัวต่อมาเฮาก็สิเป็น น้ำต้มสมุนไพรนะคะน้ำต้มสมุนไพร เทลงไปเลยนะคะเนาะเทผสมกันเลยค่ะวัตถุดิบที่เฮาเต็มมากก็คือว่าเฮาสิเทผสมกันลงไปเลยนะจ๊ะ อ่าแล้วก็โตมาค่ะเป็น น้ำมะขามเปียกเนาะน้ำมะขามเปียกเฮาก็เทลงไปค่ะ เทลงไป แล้วก็สุดท้ายของเราคือ ปูนแดงนะคะ อืม เฮาก็เอาลงไป หลังจากที่เฮาเอาลงครบทุกอย่างแล้วนะคะเนาะเฮาก็สิมา ละลายมาคนเพื่อทุกอย่างเข้ากัน เนาะค่ะเนาะคนทุกอย่างเพื่อเข้ากันแล้วก็ เฮาก็สิใช้ขั้นตอนนี้ก็สิใช้เวลาแน่เพราะว่าต้องอันต้องเฮือทุกอย่างนะละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เฮาก็สิ คนไปเรื่อยๆเนาะ หลังจากที่อันเฮาอัน คนเพิ่นเข้ากันหมดแล้วเนาะบัดนี้นะคะขั้นตอนนี้ก็คือเฮาสิโจกคือเบิงเฮาสิโจกคือเบิงเนาะหลังจากที่เฮาผสมทุกอย่างลงไปแล้วเฮาคนละลายใส่กันหมดแล้วกับบัดนี้ก็เฮาสิโจกเพิ่นไว้ค่ะนี่เด้อค่ะ ขนาดยังบ่ทันโจกได้นี่ฟองขึ้นแล้วพี่น้องเบิ่งแหม หอมหอมค่ะหม้อข้ามเนาะอันนี้คือเป็นสูตรโบราณเนาะค่ะเนาะที่น้องอุ้ยใช้ ย้อมอยู่คู่มือนี้นะคะนะก็คือเป็นสูตรนี้นะคะเนาะอ่ะปานนี้ก็สิโจกคือเบิ่งนะคะเฮาก็สิโจกเนาะ นี่ อ่ะ โจกไปนี้นะคะเนาะนี่ โจกซิปเธอเด้อค่ะเด้อ โอ้ยกลิ่นหอมมากพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าเป็นการเซตสิ้นแล้วนะคะเนาะคือในการของการก่อหม้อคามสีธรรมชาติเนาะวันนี้ก็หลังจากนั้นก็คือเฮาก็ต้องทาทาเพิ่นจนหม้อเพิ่นใดเนาะประมาณสิบห้ามื้อแล้วค่ะเนาะเฮาเอ็ดทุกขั้นตอนแล้วเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะการอย่าลืมน้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนน้องอุ๋ยนะคะเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็คือเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็คือว่าจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็คือว่าถ้ามีการยอดกดไลค์กดแชร์เพิ่มขึ้นกะน้องอุ๋ยก็สิได้เอ็ดคลิปต่อไปก็สิเป็นในเรื่องของการมัดย้อมคามเฮอเบิ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็อันนี้นะคะเนาะสำหรับท่านลูกค้าท่านใดนะคะสนใจเนาะสนใจไปใดกะถ้าเกิดว่าอยากมาเรียนรู้หรือพี่สั่งก็คือทักแอน inbox โซนโตทักเพจมาได้เลยนะคะร้านคามผู้ไทยสกลนครเนาะหรือติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า เก้า เก้า ค่ะหรือ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สอง สาม เก้า เก้า สาม นะคะเนาะกะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนน้องอุ๋ยเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ